ตำนานพระธาตุหริภุญชัย พระธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองลำพูน เมืองหริภุญชัย เป็นอาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองในภาคเหนือของไทยเชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าเคยเสด็จมาถึงดินแดนนี้ และทรงพยากรณ์ว่าภายภาคหน้าจะมีการสร้างพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หลายร้อยปีต่อมาพระเจ้าอาทิตยราชกษัตริย์แห่งหริภุญชัยได้รับพระบรมสารีริกธาตุจากดินแดนลังกาและทรงมีดำริให้สร้างเจดีย์เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุขึ้นณใจกลางเมือง พระองค์ทรงให้ช่างฝีมือจากลังกาและล้านนาออกแบบพระเจดีย์ให้มีความงดงามสูงตระหง่านและเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของชาวเมือง การก่อสร้างพระธาตุเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์กล่าวกันว่าในคืนสุดท้ายก่อนพระเจดีย์จะเสร็จสมบูรณ์แสงเรืองรองได้พวยพุ่งพุ่งจากยอดพระธาตุขึ้นสู่ท้องฟ้าดุจเป็นสัญญาณจากสวรรค์ว่าพระพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองในดินแดนนี้ตลอดไป พระธาตุหริภุญชัยจึงกลายเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในล้านนา และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีระกาเชื่อกันว่าผู้ใดได้มาสักการะพระธาตุแห่งนี้ จะได้รับพรให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต
กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ